แก้ให้นะครับพี่นัท เมียบอกให้เอาเสือเต็มหลังเลย สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้เสือเต็มหลังครับผม รอบที่ 3 เนาะ มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดเวียกประมาณ 5 ชั่วโมงนี่แหละครับ ก็เทคนิคมื้อนี้ก็ใช้สีขาว แล้วก็สีเทา แล้วก็สีดำครับผม อันสูตรเทานี่สิเอาขาวตั้ง แล้วก็เอาดำหยดลงแปดหยดครับผม แล้วก็แอลกอฮอล์อีกสามหยด แล้วก็คนให้มันเข้ากันประมาณนี้แหละครับผม เข็มที่ใช้มื้อนี้จะเป็นเข็มอีลิทกับเบอร์ 17 ส่วนไฟนี่ที่ใช้อยู่ 7.00 ครับผม เครื่องสักกะเครื่อง WJX ครับผม ปล่อยเข็มประมาณ 2 ถึง 3 มิลนี่ละ ก่อนที่สักหรือว่าอิหยังทุกอย่างทุกคนก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ครับผม เช็ดทำความสะอาดก่อนว่าต่อไป แอลกอฮอล์นี่ก็ซื้อบ่ยากครับ หาซื้อในเซเว่นก็มีครับ ขวดละ 45 บาท หรือว่าซื้ออยู่ร้านขายยาก็ได้ครับ แล้วแต่เฮาสะดวกเนาะ เพราะว่ามันหาซื้อกันง่ายครับซุมื้อนี้ ก็รอบที่ 3 แล้วครับนี่ เพราะว่ารอบแรกกับรอบที่ 2 นี่ สิเฮ็ดโครงสร้างไว้อย่างละครึ่งครับผม เพราะว่าลูกค้าก็สักอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่ง หรือว่า 5 ชั่วโมงนี่แหละครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าที่เห็นทั้งหมดมื้อนี้ก็คือเพิ่งจะ 16 ชั่วโมงเองครับผม สักก่อนสิแล้วลูกค้าก็บอกว่า หาลายอันเติมลงข้างล่างให้มันงามๆ แหน่เด้อครับพี่นัท ว่าซั่น เอาแบบสไตล์ที่มีต้นสนแหน่ หมาป่าแหน่อย่างนะครับ แหงนมองอันที่ว่าเพิ่นกำลังหอนอย่างนะครับ ภาพแบบเต็มหลัง จะออกสไตล์งานเงาขาวดำหรอกครับผม แต่ส่วนลูกตาเสือนี่ ลูกค้าก็บอกว่าเอาคนละสีครับผม สีแดงกับสีฟ้าว่าซั่น ว่าให้มันตัดกัน เป็นลูกค้าเลือกเองครับอันนี้ ก็งานเก่านี่บ่ เมียลูกค้าครับว่า เวลาแฟนถอดเสื้อแล้วมองไปนี่ เอ้ย คือจั่งคนเจ้าชู้นี่พี่นัท ว่าซั่น ว่าอันพญาครุฑอุ้มผู้หญิงอะนะ ก็เลยมองเบิ่งลุคคือผู้ชายเจ้าชู้ว่าซั่น แก้อันใหม่ให้หนูแหน่ว่าซั่น ว่าเอาเสือทับโลดว่าซั่น งามๆ โลดว่าซั่น ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าลูกค้าบ่สบายใจนะครับ เพราะว่าก็พอดีแฟนลูกค้าก็มักเสือคือกันครับผม ก็เอ้า ทับให้ผมแหน่ อันครับพี่นัท แฟนว่าอันบ่มักลายเก่าว่าซั่น ก็ถ้าบ่มักก็มาแก้ไขต่อเติมได้ครับผม เพราะว่าคือว่าเนาะ มันอันติดตัวไปตลอดชีวิตครับผม ก็ถ้ามันขาดความมั่นใจหรือว่าบ่งามบ่หยังนี่ก็มาแก้ไขต่อเติมได้ครับผม ถ้าจองคิวสักหยังก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับผม เพราะว่าช่างแต่ละช่าง ร้านแต่ละร้านนี่ ลายมือบ่คือกันครับผม แล้วก็ผลงานบ่คือกันครับผม ก็ ราคาก็สิบ่ส่ำกันคือกัน เพราะว่าประสบการณ์แต่ละคนบ่คือกัน แล้วก็จริตของลูกค้าแต่ละคนนี่บ่ฮู้ว่าสิถืกจริตกับช่างคนใดเนาะครับ ก็เลือกเอาครับ เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเจ้า เงินอยู่ในกระเป๋าเราเนาะ เฮาสามารถเลือกช่างได้ สามารถโอนเงินให้ผู้ใดก็ได้ครับผม ถ้ามั่นใจผู้ใดก็ไปสักกับผู้นั้นล่ะครับ ส่วนตัวผมนี่ก็สิสักมื้อละคิวครับผม สิโฟกัสเป็นคนๆ ไป จะบ่สักหลาย อันนี้เป็นสไตล์ของผมเด้ บ่แม่นว่าถูกหรือผิดเด้ครับ เป็นสไตล์ของช่างแต่ละคน เพราะจะทำงานบ่คือกันนะครับผม ก็สิบ่กินเหล้าบ่สูบยาครับผม เน้นวิ่งออกกำลังกายครับผม ก็อยากสุขภาพดีๆ มาสักให้ลูกค้าครับผม อยากคิดว่าการที่มีสุขภาพที่ดีบ่ป่วยมาทำงานนี่ มันจะเฮ็ดให้ผลงานออกมาดีครับผม ก็ขอบคุณแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านคือเก่าหั่นล่ะครับผม ที่เข้ามาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผม ก็ขอบคุณมากๆ เด้อครับผม ที่ โอ้ บ่เคยถิ่มบ่เคยปะเลยครับ เป็นมิตรภาพที่ โอ้ เงินซื้อบ่ได้ครับผม อยู่เซเว่นคือสิบ่มีขายดอกครับ เพราะว่าคนบ่ฮู้จักกันนี่ มาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนแบบให้กันอยู่ซุมื้อซุเว็นนี่ก็ มันก็เป็นอิหยังที่สุดคือกันแหละเด้ครับผม เพราะว่าเวลาของทุกคนนี่มีค่าเนาะครับเนาะ แต่ว่ายังแบ่งเวลามาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วน คอมเมนต์โพสต์คลิปเรียว คลิปโพสต์วิดีโอให้ช่างนัทอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณมากๆ ครับผม เบิ่งอีแตวครับผม โอ้ย แมวจรจัดนี่นะครับ เลี้ยงบ่ปานแมวเจ้าของ เงิดหลาย กะฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักครับผม ลดอาการคัน ลดอาการอักเสบ ถ้าผู้ใดสักไปแล้ว เอ้า จะเซ็ดหล่วย แบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับมื้อนี้ เบิ่งเอาครบงานแก้ โอ้ย เดี๋ยวสิต่อเต็มหลังลงมาครับผม ก็เดี๋ยวหาแบบให้ลูกค้าครับผม ก็จักสิว่าหยังครับเนาะ เพราะว่ารอบหน้าครับ เจอกันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ